ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายนครินทร์เมฆไตรรัตน์เป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญและนายสุเมธรอยกุลเจริญเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่ สิบเก้า มีนาคม ราชกิจจานุเบกษายังเผยแพร่พระบรมราชโองการประกาศแต่งตั้งกรรมการการเลือกตั้งให้นายสิทธิโชติอินทรวิเศษเป็นกรรมการการเลือกตั้งทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่ สิบเก้า มีนาคม กรมอุตุนิยมวิทยารายงานสภาพอากาศในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มีนาคมค่ะ อากาศจะร้อนขึ้นเพราะว่าความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ขณะที่มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลขึ้นมาปะทะกับอากาศร้อนทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่สำหรับในวันนี้ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงขอให้ประชาชนระวังอันตรายในพื้นที่ภาคเหนือเจ็ดจังหวัดได้แก่เชียงราย พะเยา ลำปาง แพร่ น่าน สุโขทัย และอุตรดิตถ์ ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลอากาศร้อนมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส จากนั้นช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มีนาคมจะมีอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานและทะเลจีนใต้ เมื่อปะทะกับอากาศร้อนและความชื้นจากทะเลก็จะทำให้เกิดพายุฤดูร้อนขึ้นค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาสรุปปรากฏการณ์เอนโซขณะนี้อยู่ในสภาวะเอลนีโญกำลังปานกลาง และก็จะอ่อนกำลังลงเข้าสู่สภาวะเป็นกลางในเดือนเมษายนถึงมิถุนายน จากนั้นจะเข้าสู่สภาวะลานีญาในเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมนี้ ขณะที่ฤดูร้อนที่เหลือคาดว่าจะร้อนจัดอุณหภูมิสูงสุด สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียส